สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดาวก็ จะพาเพื่อนๆมาดูใบสาบเสือนะคะ เพื่อนๆที่บอกว่าใบสาบเสือนี้ ไล่แมลงนะคะ แต่ก็มาดาวก็มาสังเกตนะคะ ว่าทำไมแมลงเต็มเลยนะคะ แล้วก็ทำให้กูดด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นแบบ เป็นแบบตัวเพี้ยนะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ ก็เลยเอ๊ะแปลกใจทำไมเป็นเอ่อ เขาบอกว่าเป็นไล่แมลงเนาะ เดี๋ยว ทำไมโดนเพี้ยกินซะงั้นดูสิเพื่อนๆดูหลังใบ เห็นไหมเต็มเลยค่ะเหลืองๆนี่ค่ะ แล้วก็ทำให้กูดด้วยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นใบสาบเสือหรือใบ นี่นะคะ ใบใบหญ้าขิวบ้านเฮาเนาะจากเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาทดลองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่เราปลูกถั่วไว้นะ มันจะมีตัวตัวไรนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเราทดสอบกับตัวสัตว์เล็กๆนะคะ ว่าไล่แมลงได้จริงหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเห็น เห็นจากใบแล้วนะคะ เนี่ยยังมีเพี้ยเกาะเต็มเลย วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่า ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่าเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราก็ไปเอามาแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นใบสาบเสือนะ เดี๋ยวเราจะเอามาลงเครื่องปั่นกันนะคะ วันนี้ เราจะทดลองในตัวฉีกตัวนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะ ลอง เราจะทำสูตรน้ำเข้มข้นนะคะว่าจะไล่ได้จริงไหมคะ อ่านี่นะคะ เพราะว่าเพี้ยยังเกาะเต็มนี้เลย ลองดูนะคะอ่าเราก็ใส่น้ำนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เราจะใช้สูตรเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยค่ะ โอเคเพื่อน ถอดปลั๊กก่อนนะคะ ถอดปลั๊กเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ เอาตัวนี้เทน้ำนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เขียวเลยนะคะ โหไม่ต้องกองก็ได้นะคะเนี่ย ไม่ไม่มีอะไรเหลือจะให้กองแล้วนะคะ อ่าใส่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองก่อน ไปฉีดนี่ไม่รู้ต้นถั่วจะตายไหมนะคะ <laughs> อันนี้เราต้องทดลองดูนะคะเพื่อนๆไป เพื่อนๆเป็นไงบ้างสวยไหมคะตัวนี้ ภูงาช้างนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ได้ปลูกผักไว้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ปลูกถั่วนะคะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ซื้อไว้นานแล้วนะคะ เราก็ลองเอามาทำดูนะคะนี่นะถั่ว ยาวแล้วนะคะเพื่อนๆคืบหนึ่งได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ ตัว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 อะไรค่ะเพื่อนๆตัวอะไรจะเป็นแบบนี้นะคะ มันอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆตัวนี้วันนี้เราก็ นี่นะคะ มา ลองฉีดดูนะคะ เรา ลองสักต้นดีไหมเดี๋ยวฉีดเยอะมันตายนะคะ อันนี้เป็นไล่แมลงนะคะ นี่มาแล้วค่ะแมลง อะไรไม่รู้ละค่ะฉีดอย่างเดียวนะคะ อ่านี่ตอนนี้เราก็กำลังทำอัน ไอตัวเกาะนี้ให้ ถั่วอยู่นะคะก็เราก็ใช้นั่งร้านนะคะ นั่งร้านที่มันเกะกะนะคะก็ เอามาทำเป็นสวนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ เราไม่ยังไม่มีตะข่ายนะคะเราก็ใช้ตัว นะคะฟางนะคะก็ลอยๆขึ้นไปเดี๋ยวเผื่อเขาจะมาเกาะนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะคืบหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้ สูงแล้วนะคะก็มีแตงนะคะ แตงก็มีนะคะเพื่อนๆแตงยังอยู่ทางโน้นเลยไม่เป็นไรเนาะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ก็พามาดูวิธีการ กำจัดแมลงนะคะก็ฉีดไปนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่ ตัวอะไรนะ ไอใบสาบเสือนะหอมมากเลย กลิ่นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ลองลองไล่ดูนะคะ คงไม่ตายนะคะใบเพราะว่ามันเป็นพืชด้วยกันนะคะเห็นบอกว่ามีอีกใบหนึ่งนะคะก็คือใบ สะเดานะจ๊ะเพื่อนๆประมาณสะเดานะคะ เราจะลองฉีดดู โอเค นี่ค่ะตัวลายลายดำๆเนี่ยค่ะเพื่อน นี่ลายลายดำๆเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะไต่อยู่เนี่ยค่ะ ตัวนี้ดีกว่าจะเห็นชัด เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวลายที่มันตัวเล็กๆนะคะ เห็นไหม ตัวขาวๆนะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยว เราจะลองกำจัดดูนะคะดูดิ เริ่มออกมาแล้วนะคะ ตัวอะไร มากลัวมากิน อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวข้าวโพดข้าวเหนียวสีขาวนะคะเพื่อนๆ กับถั่วกับแตงอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองฉีดดูนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราทดลองก่อนนะคะ ใบสาบเสือหรือใบ ผัก ใบยาคิวนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ เสียแล้วนะคะ ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ออกด้านข้างเลยนะคะ เสียแล้วค่ะเพื่อนตัวฉีดเสียแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้ว <laughs> สงสัยจะ รอดนะคะ สงสัยจะตายนะคะ อ่าโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ